สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ มารีวิวนะครับ มิวนะฮะ Steam นะครับเวอร์ชั่นนะครับ เก้าจุดศูนย์ นะครับ ก็จะเป็น patch ใหม่นะครับนะ patch ใหม่ของใหม่นะครับนะของ Mu Origin นะฮะอ่ะมาดูกันมีทั้งหมด ห้า อาชีพเหมือนเดิมนะฮะ นะครับดาบ เวทธนูนักฆ่า หญิงนักฆ่าชายนะครับ อ่ะตอนนี้ผมจะเข้าไปรีวิวผมขอเอาเป็นวันนี้ขอนักเวทแล้วกัน นะครับ ใส่ชื่อไปเลย อ่ะเรียบร้อยไปกันครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะมีของแจกอะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวดูกัน อ่ะนะครับเมื่อเข้ามากันแล้วนะครับก็นะครับนี่ครับ ก็จะมีนะครับ เพื่อนๆเล่นอยู่นะครับเรามาดูกันว่านะครับ ของนะครับ มีแจกอะไรบ้างนะ นี่ครับ นี่ครับอย่างแรกโอ้โหเพียบครับเพียบนะฮะก็จะมีนะครับนะเพชรนะครับเพชรล็อกมาให้นะครับนี่ครับ เพชรไม่ล็อกด้วยนะครับนะ อย่างละยี่สิบล้านสิบล้านแล้วก็สิบล้านนะครับ นะมาเรามากดกันเลยนะเดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าวิธีการเล่นนะครับเบื้องต้นนะครับเบื้องเบื้องต้นของเซิร์ฟนี้ก็เล่นง่ายมากครับก็เหมือน Mu Origin ทั่วไปแต่ item นะฮะมันจะเปลี่ยนไปนะครับนะบางอันพวกผลไม้อะไรพวกเนี้ยครับนะอ่ะดูกันครับพี่มาเพื่อนๆอย่างแรกนะฮะผลไม้ครับ นะครับ จะได้อย่างละ สองพัน นะครับ สองพัน แต้มนะฮะ ทุก status นะครับ ทุก status อ่ะอย่างที่สองครับอย่างที่สองก็จะเป็นภูตนะฮะ ภูตแจกฟรีนะครับนะสวยๆนะครับนี่ภูต ภูตสี่ตัวห้าตัวนะฮะ อันนี้เป็นสัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่ เรามาถึงแฟชั่นนะครับ แฟชั่น โอ้ยสวยๆนะดู กล่องสุ่มปีกนะครับ เยอะ อ่ะเรามา ลองเลยดีกว่ามั้งนี่ครับเงินนะครับนี่แจกฉายา อี เอ็กซ์ พี นะครับตามนี้เลย อ่ะมาเริ่มกดเลยครับกดเหรียญข้าม quest ก่อนนะครับสำคัญที่สุดเหรียญข้าม quest กดก่อนเลย นะครับ เหรียญข้าม quest รอสักครู่นะเพราะมันจะหลุดนะครับเพราะจะข้าม quest ทั้งหมดนะครับทำให้เราอะไรรู้ไหมพี่นะทำให้เรานะครับ ใส่ปีกได้นะครับนี่อย่างแรกใส่ปีกได้ แล้วก็นะครับ แล้วก็ปลดล็อกนะครับฟังก์ชันทั้งหมดนะครับ อ่ะเอามากดเลย กดใช้ อี เอ็กซ์ พี ก่อนดี นี่ฮะ กดใช้ อี เอ็กซ์ พี ครับ อี เอ็กซ์ พี เสร็จปุ๊บกดใช้ผลไม้ครับ กดใช้ผลไม้นะฮะ เรียบร้อยชุบ อ่ะกดใช้ผลไม้นะครับ นะ กดใช้ให้หมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราตัดไปนะครับตอนกดใช้เสร็จนะฮะ อ่ะนะครับเมื่อเรากดใช้เสร็จนะฮะเราก็จะได้พวกนี้มา เหมือนเดิมเราก็เราก็กด ใส่ไปนะครับ พูดนะครับ ก็พูดอย่างนี้นะดูครับ กดใส่พูดไปก่อนนะครับแล้วก็ เข้าขังนี่ครับตัดขี่ครับ สวยเลยเห็นปะ แจ่ม ตัดขี่ครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแฟชั่น โปเกมอนโปเกมอน สวย อืมนี่ครับอีกอีกตัวหนึ่ง ปุ๊บ นี่หุ่นยนต์หุ่นยนต์แมวหุ่นยนต์แมว นี่โกสไรเดอร์ไปดิ นี่ โกสไรเดอร์ <laughs> นะครับต่อเลย นี่ นี่ก็จะเป็นพวกแต้มนะครับแต้มเอาไว้อัพตัวนี้จะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ ต่อไปนะเราก็จะมาดูเรื่องการแลกไอเทมนะครับแลกไอเทมยังไง นะฮะปัจจัยหลัก อยู่ตรงนี้เลยฮะเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะครับเมื่อเราเข้ามานะครับหน้าตาเกมนี้แล้วนะครับนะเราเข้าหน้ามาหน้าตาหน้าเกมนี้แล้วนะครับ เห็นคำว่าคานิวาไหมฮะนี่นะตรงนี้นะ คานิวาด้านขวาด้านบนนะครับคานิวากดเข้าไปเลยครับนี่ฮะ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็ จะเจอนะครับการแลกเห็นไหมเรากดรับได้เลยปุ๊บนี่กดรับนะได้ชุด แล้วก็บัตรนะครับที่เราได้จากที่แจกมานะครับอันนี้เรากดรับไปก่อน อันนี้จะเป็นราชาเติมเงินนะครับเติมเงินรายวันอะไรเงี้ยฮะนี่ครับ เติมเงินสะสมนะครับได้แฟชั่นนะครับนี่รายวัน เติมเงินราชาโอ้โหนี่ได้ชุดเทพด้วย อาวุธด้วย โอ้โหเจตสกีว่ะ เออเอานี่แจกเพชรแจกอะไรเต็มเลยนะดูครับนี่ นะครับนี่มีบัตรขี้เกียจฟาร์มด้วยนะ เผื่อเผื่อใครจะขี้เกียจอะไรเงี้ยนะ ต่อมานะครับ แลกตรงไหนนะครับนะนี่นี่นี่แลกของแจกฟรีนะครับ เราเล่นดาบเราก็แลกไปเลย ผมเล่นดาบนะเอาผมกดแลกไปปุ๊บ กดแลกนะมันจะเขาจะให้มาสองใบนะครับกดแลกชุดกับอาวุธไป นะครับ แต่ถ้าเกิด status เราพอแล้วนะเรามาแลกชุดขั้นสี่สิบเอ็ดได้เลยนะกดแลกไปดี อุ้ยแลกได้ นี่ครับกดได้สองใบนะครับสองใบทั้งชุดทั้งอาวุธน่ะแลกไปเถอะ เขาแจกให้เราก็แลกไปเถอะนะ กด ถ้าเป็นผมนะผมจะใส่ชุดเริ่มต้นก่อนอะอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่แจกชุดเริ่มต้นนะเนี่ย นี่เห็นไหมครับ ชุดจะแจกขั้นยี่สิบสามนาทียี่สิบสามเลยนะ เอามันไม่เปิดให้อะ รับไปดิ ผมยังไม่ได้จุตินะฮะ ใช่ปะ ยังไม่จุติ มาจุติก่อน เอาจุติก่อนครับ นี่ฮะ กดรัวๆไปเลย คาร์ดสิบ คาร์ดสิบนะครับ มาดู คาร์ดสิบ ใส่ได้ปะ ขาดอีกห้าพัน เราไปรีแต้มเอาครับ นี่ถ้าเกิดว่าแต้มไม่พอนะ เริ่มแรกนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ กดตรงนี้ออกนะครับ อัตโนมัติออกนะครับ แล้วก็มันขาดอะไรนะ ขาดกำลังกายนะครับ อ่ะ เราดูกันกำลังกาย เราก็รีแต้มทิ้งเลย นี่ ขาดกำลังกายใช่ปะ ใส่ไปเลยครับ สามพัน เนี่ย เห็นไหม ใส่ไปเลย สามพัน ใส่ไปเลย ดูดิ ได้ปะ โอ้โห พลังกายขาดเยอะมาก อ่ะ แล้วก็ใส่ผลไม้ไปดิ นะ อ่ะ ใส่ผลไม้ไป นี่ใส่ผลไม้ไป นะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยนะ เพราะว่าอยากให้คนที่เล่นนะครับ เป็นแนว ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกัน อ่ะ ดูครับ นี่ครับ ไม่ได้รีวิวแบบว่า แจกนู่นแจกนี่เสร็จปุ๊บ ลบนะฮะ ลงคลิปไม่ใช่นะ นี่ผมคือเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ดูเลยนะ อ่ะ ว่าเล่นยังไง อ่ะ นี่ครับ เมื่อใส่ของเสร็จแล้วนะ จะเป็นประมาณนี้ ยันแล้วก็ใส่ได้นะเนี่ย เห็นไหม ใส่ปุ๊บพลังลบสี่ล้านนะครับ พลังสี่ล้านนะครับ อ่ะ แล้วก็เราก็ไปอัพ skill นะ นี่ครับ เดี๋ยว อ่ะ ผมขออัพ skill ก่อนละกัน อ่ะ อัพเสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะอัพแค่ห้าสิบห้าหลัก หลักห้าสิบขึ้นก่อนละกันนะครับ แล้วเราก็มาดันนะครับ dungeon ในการฟาร์มนะครับ เขาจะมีดันพิเศษคือดันผลไม้นะครับ เนี่ย ดันคิด ดัน ดันคิดตันตรงนี้ เอาผมไปให้ดู ดันคิดตัน คิดตันก็จะเป็นมีบอสนะครับ บอสจะ drop ของเยอะมากนะครับ แล้ว drop พวกเพชร พวกอะไรพวกเนี้ยครับ นะ ต่อมานะครับ ดันผลไม้มาเข้าตรงนี้เลย ดันนี่ ดันผลไม้นะครับ หรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ เฉพาะ วี ไอ พี เห็นไหม ดันผลไม้ อันนี้เราจะเข้าไม่ได้เพราะขาเรายังไม่ถึง แต่เราเข้าทางลัดได้ครับ ทางนี้เลย เข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ จะเป็นอย่างนี้ เราเดี๋ยวผมใส่ ใส่ท่าก่อน นะครับ สำหรับใครที่นะครับนะอยากมาเล่นนะครับ แก้เครียดนะฮะหรือว่าอยากให้เครียดกว่าเดิมนะ <laughs> มาได้เลยเนี่ยดูครับ สวรรค์แห่งความสงบก็คือนี่ครับ มิวเลยฮะ ไม่มีใครยุ่งกับเราแน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่ไปเดินให้เขาตีนะ อย่างเดียวอ่ะนะฮะ ถ้าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าอาจจะหล่นนะฮะ แต่นี่เราก็เล่นได้เลยนี่ดู ตีมอนตายง่ายครับ ฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะ เวลขึ้นกระจาย นะครับ กด อี เอ็กซ์ พี ไปด้วยเลย นี่ อืม มีดอกผลไม้ตลอดนะครับ นี่ เพื่อนๆเล่นได้สบาย เชื่อผมดิ นะครับ ฟาร์มได้เลยนะครับ นะฮะ นี่เราก็เดินมานะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับว่า เปิดหัวเลยดีกว่า เพื่อความโหดในแบบ เพื่อความมันในอารมณ์กับใครวะเนี่ย ไม่รู้ครับ ใส่ก่อนเลยดีกว่า <laughs> เออ เอ้า ดูนี่ใครจะล่วงมา ผมว่าผมล่วงว่ะ เชื่อผมป่ะ ดูเดินใส่เขาตีเขาไม่เข้าครับ หนีดีกว่า เอาปิดนะ ถ้าเรา ถ้าเกิดเราอยากอยู่อย่างสงบ เราต้องปิดสงบนะ นี่ครับ จะมีนะครับ เพื่อนๆมาฟาร์มอยู่เห็นไหม นะครับ ฟาร์มตลอดเนี่ย ก็จะมีของตกตลอดครับ อันนี้คืออีกดันหนึ่ง แล้วก็มาอีกดันหนึ่งนะครับ ดันไอซ์นะครับ แมปไอซ์นะ ก็จะมีนะครับ บอสอยู่ทุกที่เลยนะ นะครับ ดูนะ อ่ะ นี่ครับ แผนที่นะครับ นี่ จุดแรกนะ จะเป็นจุดทางนี้นะครับ ซ้ายขึ้นบนขวานะครับ หน้าเมืองนะฮะ ผมไปจุดนี้ก่อน ไอควีน นี่ไงไหม มีบอสเห็นไหม แล้วก็หวดเดียวครับ เห็นไหม หวดเลย เสียงดังมาก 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 ดูนะ นี่ฮะ อ่ะ ดูครับ นี่ ตามนี้นะครับ นี่ครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ พอฟาร์มเสร็จนะครับ เราก็จะเอามาแลกเอาของนะฮะ มาแลกตามคานิวาของแลกกี่ปะทะของฟาร์มนะครับ นะครับ เวลาจะอัพชุดอัพอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นไหมนะครับ จะมีกล่องอัพชุดนะครับ ราชาส่งของนะครับ เล่นได้ ราชาสายฟาร์ม สายฟาร์มเล่นได้ครับเซิร์ฟนี้นะครับ สายฟาร์มเล่นได้ เติมเงินก็ดีนะครับ สนับสนุนเซิร์ฟก็ดีนะครับ มีบัตรนะครับ ตายเลยฮะ <laughs> เออ ยืนแป๊บเดียวตาย อันนี้พูดนะครับ อัพพูดนะครับ นี่จะมีพูดนะครับ โหดราก้อนบอลก็มีนะเนี่ย เฮ้ย เป็นเล่นไป ดราก้อนบอลก็มีนะครับ นี่ครับ ยันสิบดาวอะครับ พูดนะครับ แลกพูดสายฟาร์มนะครับ แลกพูดนี่แฟชั่นนะครับ อาวุธแฟชั่นนะ อ่ะเรามาดูการแต่งตัวของเซิร์ฟนี้ดีกว่า นะครับ ไหนวะเข้านี่ เออนี่อันดับหนึ่งโอ้โห มาแล้วดราก้อนบอลดราก้อนบอล นะโหรถถัง นี่ครับ อืมอันดับสามบอสพอนะครับโอ้โหพูดได้ไหมเนี่ย อันนี้ครับ ดูครับการแต่งตัวของแต่ละคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเพิ่งเปิดได้วันเดียวนะครับคนกำลังไหลเข้ามานะครับนะเข้ามาเล่นได้ครับเพราะว่ามิวส่วนใหญ่แล้วนะฮะ นะครับไม่ต้องเน้นคนเยอะก็ได้ครับเราเล่นส่วนตัวเราก็ได้ส่วนเราก็สร้างกิลสร้างอะไรนะครับนะ นะครับ จี เอ็ม มีกิจกรรมแจกนะครับแจกโค้ดทุกวันอยู่แล้วนะครับเราสามารถเล่นได้เลยนะครับนะ นี่ครับ โอ้โหของเยอะมากนะครับเลเวลนะครับตอนนี้ตันแค่ขาดห้าห้าตอนนี้มีสุดแค่ขาตอนตอนนี้คือเวลกันอยู่เนี่ยขาดห้าห้าเองนะฮะ สบายสบายครับเพื่อนๆนี่ โอ้โห เขาไม่ค่อยฟาร์มกันนะนะ อ่ะโอเคครับนี่ครับนี่สำหรับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับนะ Mu Steam นะครับนะฝากไว้ด้วยครับนะลิงก์โหลดนะครับ ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็ติดต่อ GM อะไรทาง Discord ได้เลยครับมีกลุ่ม Discord นะครับนะเล่นได้เลยครับเข้าไปคุยได้ นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับนี่ครับ ไปแล้วครับ